สวัสดีจ้าครับวันนี้ไม่ได้นอนนะก็คือตั้งแต่คลิปเมื่อวานที่กูตื่นมาตัดคลิปใช่ป่ะแล้วก็กูตื่นมาช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยแหละแล้วกูก็ไม่ได้นอนอีกเลยเพราะว่ากูนอนไป2 ทุ่มแล้วกูตื่นตีสองก็คิดว่าน่าจะประมาณ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงแล้วก็มันก็ไม่ง่วงก็เลยคิดว่าดีเหมือนกันเดี๋ยวจะค่อยๆปรับจริงๆปรับให้มันแบบไม่ได้นอนไวขนาดนั้นสัก 3-4 ทุ่มแล้วนอนช่วงเนี่ย4 ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยกูคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่พอเหมาะกับกูนะ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนอนแล้วแบบเหมือน feel แบบถ้ากูนอน4 ทุ่มอ่ะกูยังเผื่อตื่นสายได้ไงเข้าใจปะแล้วการตื่นเช้าแบบนี้มันก็ทำให้มีข้อดีก็คือนะอย่างที่พวกมึงรู้นั่นแหละแต่ยังไงกูก็คือกูรู้สึกว่ากูง่วงกูยังนอนได้นะไม่ได้รู้สึกแย่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วมันจะแบบเชี่ยกูอยากนอนมากเลยแต่กูนอนไม่หลับอะไรเงี้ยอ่ะแต่เข้าเรื่องกันเลยวันนี้เราจะต้องไปออฟฟิศแล้วกูก็จะเอารถไปชาร์จฟรีที่ออฟฟิศนี่ออฟฟิศกูก็มีสวัสดิการชาร์จฟรีด้วยชาร์จ AC นะก็แต่ว่าเช้านี้เนี่ยคิดว่าจะไปกินข้าวร้านป้าก่อนแล้วก็ไป LOC กินกาแฟแล้วค่อยขึ้นมาประชุมประชุมแล้วค่อยออกเพราะว่าไองานที่ต้องเข้าออฟฟิศเนี่ยมันเป็นช่วงตอนบ่ายประมาณบ่ายครึ่งถึงบ่ายสามแล้วมั้งช่วงเนี้ยหลังจากบ่ายสามก็จะขับรถกลับนะแผนวันนี้เป็นแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตามแผนหรือเปล่าไปเริ่มวันกันโดยการไปกินร้านป้า ตอนนี้กินกาแฟ LOC นะแล้วก็เรียบร้อยซื้อกาแฟแล้วทีนี้กูขึ้นมาตอนแรกกะว่าจะขึ้นมาแล้วมาประชุมบนรถแต่ว่าแม่งไม่มีประชุมเช้าก็คือเหมือนเลื่อนไปเลยแล้วก็ย้ายไปเลยเป็นตอนบ่ายเลยมั้งหรือยังไงก็ไม่รู้ที่ต้องเข้าออฟฟิศก็เดี๋ยวไปประชุมทีเดียวที่ออฟฟิศเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางขับรถไปออฟฟิศกันนะ แบตเหลือประมาณ 51% ขับไปถึงนู่นน่าจะเหลือประมาณ 30% อย่างที่บอกไปเริ่มเดินทางกันดีกว่า กับข้าวเป็นไงครับพ่อหนุ่มกินได้ป่ะครับ
Very good
เป็นลิกู้ตรงฟรีป่ะ <laughs> ไอ้สัส
ก็ถูก
ไอ้เหี้ย ตอนนี้กูอยู่ที่ออฟฟิศออฟฟิศนี่มันนั่งกินข้าวจริงๆมาถึงอะพวกกูนั่งรอกินข้าวตั้งแต่10 โมงแล้ว แล้วเจอไอ้แฟรงค์นี่ไอ้เหี้ยแฟรงค์ไปไหนวะเมื่อกี้อ่ะช่างมันนู่นนะก็นั่งรอชิวๆเดี๋ยวตอนบ่ายมี
ไปแล้ว
meeting แต่ meeting ชั้น5มันคือตึกนู้นปะ
ใช่
ไม่ใช่ตึกนี้มันไม่มีชั้น5ชั้น5คือไอ้ตรงที่เราไปตรวจสุขภาพ
ชั้นห้ามีที่เดียวไอ้ตรงหอประชุมอ่ะเออตรงนั้นแหละ
ไม่รู้ประชุมเรื่องอะไรด้วยกูแลกบัตรมาไงสแกนมาข้างหน้า
ไหนแล้วพี่อะได้บัตรวะ
ไม่ได้แลกคือตอนแรกเข้ามาไม่รู้มันต้องแลกไงแล้วอ่ารปภเขาสแกนแล้วกูก็เข้ามาใช่ใช่
ใช่
แล้วทำไม
ต้องมาต้องยังไง
ติดต่อประชาสัมพันธ์
สแกนหน้า
ติดต่อไป
เข้ามา
ก็มึงลงทะเบียนแล้วกูสแกนไม่ได้
ไม่ได้ลงอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยลงตอนไหน
ล ง คุณเป็นกระต่ายทองไงเขาก็ต้องทำให้คุณตั้งแต่แรกๆเฮ้ย
ไม่เกี่ยวดิ แต่ผมสแกนตรงนี้ไม่ติดแต่ผมสแกนตรงนั้นติด
เอา ของกูเพิ่งลงทะเบียนตรงนั้นน่ะประชาสัมพันธ์เขาให้ทำ
พี่แชมป์อ่ะเดินกลับไป
แชมป์ไปที่ประชาสัมพันธ์ใช่ป่ะ
กำลังจะเดินกลับไปได้
เออ
นี่นี่
ของกูไม่ได้ก็เขาบอกแต่ว่ากูได้บัตรมานะอันนี้คือเอาบัตรมาให้กูสแกน
ไหนแล้วมัน
ตอนนี้กูออกไปจากบริษัทแล้วนะแล้วก็รับเพลินแล้วนะเหนื่อย
เพื่อนอยู่นี่
เพลินอยู่นี่ แล้วเพลินก็ทำตัววุ่นวาย
พูดมาเลยอ่ะ
เมื่อกี้รถขึ้นเพลินก็บอกว่าอยากได้เทสลาเพลินอยากได้เทสลาอยู่นั่นแหละเพลินอยากได้เทสลาอยากได้เทสลาอยู่นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นใครที่
บริจาคเทสลามาให้กูซะ
ให้เผิด
มิสเตอร์บีท I need Tesla Can I join you นะ
We wanna collab with you
แล้วสรุปเย็นนี้เรากินอะไรดี
เพิร์นไม่รู้อ่ะแต่ว่าปามจะหลับเพิร์นก็จะกินข้าวคนเดียวอร่อย
เขาก็อยากกินข้าวอร่อยเอ้ยเขากินยำดีกว่าเดี๋ยวเขาไปซื้อยำเหมือนเดิม
ที่ไหนอ่ะ
อยู่ในซอย
ไปด้วยดิ
ติดสอยให้ตามตลอดเลยคนคนนี้ <laughs> เอ๊ะขับรถก่อน
ถึงห้องแล้วทุกคนเราถึงห้องแล้วหลังจากที่ขับรถมานะไปรับปามา
ใครครับ
เพลิน ไปรับปามา
เขาไม่ยอมเครดิตนี้เครดิตนี้เขาทำเยอะมากเขาเหนื่อยมากไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขอบคุณนะขอบคุณนะที่ขับรถไปรับเขา
ครับ
ขอบคุณมากมากเลยแล้วฝ่ารถติดมาด้วยกันเยอะมากเลย
เพื่อนทำเลย
เพลินให้กำลังใจปาปาแล้วก็ร้องเพลง
อ๋อคาราโอเกะ
ให้ปาปาสิ่งสำคัญที่เราต้องมีหลังจากเราอัพเวอร์ชันใน BYD แล้วใช่ไหมต้องมีไมค์
ไม่เอาเพื่อนเราจริงจังแล้ว
จริงๆอันนี้แนะนำเลยทุกคนไป F มาไปกลับห้อง
ตอนนี้3 ทุ่มกูกลับมาห้องแล้วก็กูง่วงมากง่วงแบบง่วงจัดๆอะง่วงจริงๆแบบโอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วกับเพลินเรียบร้อยนะอ๋อวันนี้ลืมเล่าไปที่ทำงานไปประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกไปรับเพลินใช่ไหมแล้วตอนที่ระหว่างรอเพลินมากูไปเจอเครื่องนี้มันคือเครื่องเล่นโกะไอ้เหี้ยโคตรโหดคือแบบที่ไม่เข้าใจคือบริษัทกูซื้อมาทำไม <laughs> คือเข้าใจว่ามันอยู่ในโซน relax เรามีกระดานโกะได้แต่เขาซื้อเครื่องเล่นโกะอ่ะมึงเข้าใจว่าที่มันเป็นหุ่นยนต์น่ะกูก็แบบ what แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะมันไม่มีปลั๊กตรงนั้นสงสัยต้องย้ายไปเสียบปลั๊กแต่ว่าวันนี้เท่านี้แล้วกันครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมตากูปื้มมากเลยแค่นี้นะบ๊ายบาย